พระปณิธาน พอ.สว
พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอส
วันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เวลา 09.00 น. นายแพทย์ธนากร ศรัณยภิญโญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งเป็นกิจกรรมเฉพาะกิจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ ณ ห้องประชุมปราณบุรี ชั้น 5 อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลปราณบุรี วัตถุประสงค์ของการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. เนื่องในวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ กิจกรรมที่จัดขึ้นมีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และการจัดบริการทางทันตสาธารณสุข ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย ในวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ตลอดจนการให้บริการสุขภาพช่องปากและฟันแก่ประชาชน เพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นับว่าเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม โดยมีนายราม สิงหโสภิต นายอำเภอปราณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาด บุคลากรจากหน่วยงานสาธารณสุข อาสาสมัคร พอ.สว. ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วม
พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอสวด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลใกล้พอส เข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐาน พอ.ย่อมาจากแพทย์อาสา สวสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้ พอ.สว.หน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมหทัยเพื่อราษฎร สวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอ.สว.ด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลๆพอ.สว.เข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐาน พอ.ย่อมาจากแพทย์อาสา สวสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้ พอ.สว.หน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมหทัยเพื่อราษฎร